ครับ มาเที่ยวสนามยิงปืนในยุค โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ ก็เราก็ต้องมาเตรียมหน้ากากให้พร้อมนะครับ ล้างมือสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ มี social distance รักษาระยะห่างนะครับ แต่ว่า มาสนามยิงปืนนะครับ ไม่ว่าจะมีโควิด ไม่มีโควิดก็ตามนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือสองอย่างครับ ก็คือตากับหูนะครับ ถ้ายิงปืนยาวตาอาจจะไม่จำเป็นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ครอบหูนี่จำเป็นครับ แล้วก็วันนี้อยากจะเอาของเล่นตัวใหม่มาคุยให้ฟังครับ ก็คือเจ้า Peltor Tactical 300 นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ผมว่าเป็นการออกแบบที่ดีเลยครับ ดูตัวเทอะทะหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย กันเสียงได้ดีนะครับ ถึงระดับ ยี่สิบสี่ เดซิเบลเลยนะครับ การปุ่มเปิดปิดก็อยู่ข้างนี้นะครับ เวลาใส่ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ปุ่ม volume เนี่ยใหญ่นะครับ นิ้วกดเนี่ยได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวครอบเนี่ยครับ ดูเทอะทะก็จริง แต่ว่าตัวเนี้ย ให้ตัวได้ดีครับ เวลาใส่แล้วเนี่ย ใส่นานๆเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันบีบหัวนะครับ นุ่มเลยนะครับ ตัวใหญ่แต่นุ่มนะครับ ใส่สบายนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับที่ผมชอบสุดก็คือสองข้อ อันแรกเนี่ย ใช้แบต เอ เอ สองก้อนนะครับ หรือถ้าอยากประหยัดนะครับ ไปซื้อแบตลิเธียมไอออนแบบชาร์จได้นะครับ มาใส่มีที่ชาร์จเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ให้เสร็จสรรพนะครับ ก็ประหยัดแบตไปเยอะเลย ใส่แบตชาร์จได้นะครับ มีตัวชาร์จในมีตัวชาร์จในตัวครับ เอาสาย ยู เอส บี เสียบนะครับ อันที่สองนะครับ ที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือมีระบบ ปิดอัตโนมัตินะครับ เจ้า Peltor ตัวเก่าผมมีปัญหาประจำนะครับ เวลา มาสนามยิงปืนเนี่ย ก่อนผมเก็บขึ้นรถเนี่ย ผมต้องเช็คแล้วเช็คอีกว่า ปิดหรือยัง เพราะว่าผมชอบเผลอลืมเปิดนะครับ มันก็จะเผาผลาญแบตไปหมดเลยครับ ตัวนี้ก็คือตั้งได้นะครับ สองชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมานั่งรอเขายิงปืน หรือว่าอยากจะฟังอย่างอื่นนะครับ มันสามารถจะต่อ มีเป็นสายไมค์นะครับ ต่อฟังอย่างอื่นได้ อย่างเช่นมุดถ้าเกิดไปใช้ใน งานต่างๆ เช่นมีต่อวอกกี้ทอกกี้ในการฟังเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็เราก็ตัดเสียงยิงปืนนะครับ ก็ ตอนแรกก็งงๆว่าทำไม Peltor สามร้อย Tactical สามร้อยเนี่ยราคามันถึงกระโดดไปจากรุ่น ธรรมดานะครับ แต่ว่าวันนี้เข้าใจแล้วครับ มันดีจริงๆนะครับ มาบอกต่อครับ ถ้าอยากลงทุนกับ ครอบหูนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่ง อาจจะกันโควิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าถนอมหูเราได้ดีเลยครับ แล้วก็ ประหยัดแบตนะครับ มีตัวตัดตัดแบตได้นะครับ เจ้า Peltor Tactical สามร้อย ครับ